ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเขาเจ้าดำนาก่อนนะมื้อนี้ กล้ากะงามงามพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตัดยอดเลย กล้าก็ได้ ยาวคัก กล้าจั่งได้มางามแท้นี่ พุ้นล่ะ พุ้นน่ะ พู้นกำลังคาดกำลังปั่นอยู่ เอารถส้มปั่นพี่น้องเอ้ย พู้น รถคันหนึ่งก็จมอยู่พู้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นคนย้ายกล้าบ่ บ่ โอ้ ได้การ โอ้ กล้าหลาย สิพอดำบ่มื้อนี้ คนดำหลายเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ป้า บ่คือสิจมคักแท้นี่ <laughs> ป้าโธ่ โอ้ ไถดำนากับฟ้าวขนาดเนาะ โอ้ เอามาลองดึงมึงก่อน โอ้ หมดจนจำอันนั้นพู้นตัวนี้ โอ้ ดึงขึ้นบ่ สิบ่เอาแมคโครมาดึงพู้นบ่
เอาอันนั่นน่ะ เอาล้อรถมาวิ่นนี่อีก
แม่นบ่
โอ้ เอาไม้แม่มาวิ่นล้อรถตัวนี้
สิว่าเอาล้อรถมาวิ่นจังเลย
จังซี่ล่ะ คันบ่ไว้มันเนี่ย นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้พร้อม โอ้ย ตายห่า
อันนี้จนเขิน ล้อหน้า โอ้ นึกว่าดึงขึ้นเทื่อเดียวปืดไปโลด บ่แม่นเนาะ บ่ขึ้นบ่ เอาเทื่อละล้อเนาะ
อันนั้นอยู่นี่อาเป็นชั่วโมงแหละ
แม่นเหรอ
เออ
ตาย โอ้ มันสิขึ้นให้บ่ซั่น
บาดนี้เอาเข้าอันนั้น เอาอันอื่นเอาบาดนี้ เข้านี่สิบ่ไหวนี่
เอาลองเบิ่ง เอาทางนี้บ่บาดนี้
ผมได้เอาแต่ให้แมคโครให้วันตัว
เออ แม่นได้เอาแมคโครดึงเด้ เอานี่บ่บาดนี้
เออ มันใช่ลักษณะนี้ มันต้องมีลักษณะนี้อย่าง
โอ้
วินบ่ขึ้นเลย วินมันสิควนดินเป็นอย่าง
โอ้
ควนดินขึ้นแฮงลงเลิกกว่าเก่า บ่เปิดดึงก็อยู่นำ
เผลอๆ คันดึงจมน้ำอีกเด้เนาะ
เออ คันดึงจมน้ำอีก
โอ้ เป็นเวรโลดได้หั่น โอ้
อันนี้ก็สิขึ้นได้แล้ว
โอ้ ดึงขึ้นเทื่อละล้อ
เออ วิ่นไต่เทื่อละล้อ
ไต่โซ่ติแบบนี้ เอาลองอีกก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวๆ อันนั้นสิหักได้หั่น มันไปดึงตัวนั้นหั่นน่ะ เหล็กตัวนั้น ฮะ บ่ มันคือสิงัดอันนี้ขึ้นซั่น เออ โอ้ เอาไปดิ โอ้ ขึ้นแล้ว ได้การ เออ เข้าท่าดีเนาะ เฮ็ดแบบนี้เนาะ
ขึ้นได้บ่ล่ะนาย
ได้
แม่นบ่
เออ
ไปเหยียบคลองเก่าเด้อ เหยียบคลองใหม่ไปเลย บ่ต้องย่านมันขาดคันนา
เออ
เหยียบคลองใหม่ไปเลย เหยียบข้างคันนานี่ ขึ้นไปเลย ตุ้มไปเลย
โอ้
ได้สามสี่คนได้เป็นเท่าไหร่ ผมเจ้าว่าหาแล้ว 3 โมง
โอ้ มันแก่นเนาะ นานี่เนาะ ปั่นไว้เหิง
แม่ลงมาเหยียบมึงหนู ขนาดมองรถจมได้นี่
เออ แก่นแล้ว เอา
บ่ได้ทันยุบ
โอ้ โอ้ นึกว่าปั่นไว้แต่มื้อวานนี้มันก็ได้การแล้วซะดอก โอ้ มันแก่นเนาะ ย่างบ่มีบุ้มแม่นบ่
เบิ่งสังเกตเนาะ เพื่อสิทกมือขึ้นได้ค่ะ
เออ สาก็ 9 โมงหนึ่งจิตเอ้ย สาก็ 9 โมงหนึ่ง <laughs> แก่นคักเนาะ ว้า ได้เอาไม้นำก่อน <laughs> โอ้ย มีหมดนานี่ นาดินทราย นาทรายล้วนๆ เลยแหละนี่ เออ ทรายแลบๆ นะ มันแน่นแท้ใด บุดเดียวนะ ห้วย วิทย์เอาอันนั้นบ่เฮ็ดคันฮ่มมานะ เอาใบไม้หั่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ มันคือช่างเฮ็ดแท้ <laughs> โอ้ โอ้ย บ่แล้วง่ายดอก มันแก่น นาแก่นโพด ขนาดได้เอาไม้ปั่นซะก่อน จั่งได้ดำ
ไผว่ามันสิแล้วเดี๋ยวค่อยดำ
เนาะ
เออ
อ๋อ
ยังแล้วเนาะ
โย่ อันนี้มันสิได้พอเท่าใดคันเป็นแนวนี้
เออ ก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอ้า แก่นอยู่บ่บัดนี้ นาไฮ่นี่
โอ้ย มาเบิ่งเลยแม่
แก่นคือเก่า
บ่ได้รู้แม่จักกะเบิ่งเลยแม่
โอ้ ได้เอาไม้ปั่นอีกไฮ่นี่ก็ได้ <laughs> โอ้ย มันก็บ่แล้วง่ายเลยเนาะ โอ้ย
บ่แล้วเด้อ
โอ้ บ่แล้วง่ายเด้นี่ หลายคนซื่อๆ เด้นี่ คันน้อยคนนี่ยังบ่ได้ฮอด 5 ไฮ่ซ้ำนี่เนาะ
ยังว่าเว้าอยู่นี่นะ ให้จิตเหมาอันกล้า 500 นี่ดำให้มันแล้วนี่ก็
เอาบ่จิต
โอ้ย ข่อยเหมาผู้เดียวก็บ่แล้วนะ
เหมาผู้เดียว
น้ำกันนี่แหละ มันกล้า 500 นี่ ถึงเวลาบ่ถึงเวลาก็ไล่มา
เหมาเลยบ่
ก็แล้วแต่บ่
โอ้
ย่าดอกมากล้ากูบ่ใหญ่ดอกจิต กล้ากูน้อยๆ นึง
โอ้
เป็นจูข้างคือจ้างก็บ่เบิด
จิตครับ อีนี่ไปบันแจ้มัดกล้าแล้ว
เบิ่งหมวกบ่หรือแม่นจังใด อันนี้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดแนวใด อัน เอาใบไม้เฮ็ดเอาอันนี้แหม โอ้ย ซ่างเฮ็ดแท้ โอ้ ลืมหมวก <laughs> มันแดดร้อนเด้เนาะ โอ้ เศร้า โอ้ นี่อาหาร อาหารเลี้ยงกะเจ้านี่เนาะ ปะโถ ไก่หรือหมูนี่
หมู กระดูก
แกงกระดูกหมู ใส่หมากฟัก โอ้ อาหารเที่ยง โอ้ ได้การ ได้การ
ทอดปลา
พูดอะ
เอาไป
ทอดปลาก็มี โอ้ หมกปลาเนื้ออ่อน ปลานางก็มี อันนี้หมกปลานาง อันนี้ หมกปลานาง ปลาเนื้ออ่อน อันนี้ โอ้ แซ่บเด้อ คักคือหยังนี่ หมกปลานาง โอ้ย คัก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 
ทอดปลาตัวใหญ่พี่
พูดน่ะ โอ้ ไปได้ปลามาใส่
ซื้อนำเขาหั่นแหละ
ปลามื้อดำนา
โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด
รอบเขาหั่นเด้
ปลาโถ
ก็อยากได้เฮ็ดปลาแดก
ปลา
มีอยู่สามอย่างสี่อย่าง อาหารก็ได้ ทอดปลา ทอดปลาเก้งนะนี่เนาะ
ปลาเก้ง
ปลาเก้ง อันนี้หมกปลานาง
เห็ดยูคาอี
ปลาเนื้ออ่อน
เห็ดยูคาอีนก อันนี้มีแต่ดอกบางใหญ่บางใหญ่เนาะ
พุ้นน่ะนะ เห็ดยูคา
พี่ อันนี้แกง
พุ้นน่ะ
หมูใส่หมากฟักอันนี้ โอ้ หลายอย่างอยู่ ตำหมากหุ่งนำ
แตงโมพร้อม
โมใหญ่พี่
โมใหญ่ โอ้โถ
อ้าว
สองหน่วย
เออ
โอ้โถ
ไป
พุ้นน่ะ
เอาขยาย
โอ้ โอ้ มีหมากโมพร้อมเลี้ยง โอ้โถ เอา แซ่บมื้อนี้เนาะ อาหารกับข้าว พุ้นน่ะ โอ้ย มักหลายแต่หมกปลานางนี่แหล้ว คัก ปลาเนื้ออ่อน
ปลาราคาได้
เออ ราคาแพงอย่างนี้ตัว โล 200-300 พุ้นเด้ ปลานี่ โอ้ย หวาน
นี่ก็เอามาคั่ว
หวานหมากโม
ได้ทาง
โอ้ย คัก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 
จะเอาตัวใหญ่หลาย
มีแต่ปลาเก้งเนี่ยอันใด
เขาก็ได้เงินแล้วเนาะ
ไว้ได้
ปลานางน้อยจะไปเฮ็ดปลาแดกไว้ค่ะ บ่มีคนซื้อ
โอ้ย บ่มีผู้ซื้อ
ยายแดง
ปลาหมากโม
ยายแดงมันก็เอ็ดเวียกมัน
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เวียกพอมันเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
มา
ครับ สวัสดีครับ
เอานะ